ครับผม สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีว่าผมไปเจอใน TikTok นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตเอาของพี่แกมาลงนะครับ
พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจนะครับเด้อ
นะครับ คลิปนี้นะครับ ของพี่สมบูรณ์ วรรณวงศ์นะครับ พี่น้องผมเชื่อว่านะครับ แทบจะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะครับ บางคนก็อาจจะติดตามอยู่ แต่บางคนก็อาจจะเห็นผ่านๆ แต่ผมว่าส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะเห็นคลิปพี่แกนะครับ ที่ผมได้นำมานี่นะครับว่าก็อยากจะให้ดูนะครับ สำหรับหลายๆ คนนะครับ ที่คิดอยากจะทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เปิดเพจเปิดอะไรหรือทำช่อง YouTube นะครับ
ใส่เข้าไป
นะครับ ก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในทุกๆ คน รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ
เหลืองอร่ามแล้วนะคะ
ก่อนอื่นนะครับว่าสิ่งที่เราดูนะครับ เห็นแรกๆ ก็จะคิดว่าไม่มีอะไรถูกไหมครับ เพราะเห็นพี่แกจะเป็นคนบ้านๆ นะครับ แต่งตัวแบบปอนๆ นะครับ คือพี่แกเป็นคนอีสานนะครับ ก็จะเห็นบ้านช่องอะไรต่างๆ ถูกไหมครับ บ้านช่อง เตาเตาทำความสะอาด แกทำอาหารเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคนแบบไม่มีอะไรนะครับ บางคนก็อาจจะคิดดูถูกแกก็ได้นะครับ คิดดูถูกในใจนะครับ บางคนก็อาจจะปรามาสแกก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ย ที่ผมเคยเห็นแรกๆ นะครับ ผมก็เฉยๆ นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ นะฮะ แต่นะครับ ล่าสุดพี่แกโชว์เงินนะครับ เงินอะไรได้นะครับ ที่แกทำคลิปพวกนี้นะครับ 600,000 กว่า พี่น้องไม่น้อยนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้ล้านนะครับ สิ่งที่แกทำนะครับ ก็คืออะไรฮะ โทรศัพท์เครื่องเล็กๆ ครับ มันมีคลิปหนึ่งอยู่ที่แกทำนะครับว่า เพราะว่ามีคนถามว่าเอาอะไรยังไงถ่ายนะครับ เอาอะไรตัดต่ออะไรต่างๆ นะครับ เครื่องโทรศัพท์ที่ถ่ายนะครับ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับ พี่น้อง แล้วทำเองนะครับ แกก็พอถ่ายเสร็จก็ให้ลูกให้หลานแกนะครับทำนะ แกก็ลงช่อง ลงทุนพี่น้อง ลงทุน 2,000 กว่าบาทนะครับ ลงทุน ซื้อโทรศัพท์นะครับ 2,000 กว่าบาท โทรศัพท์ 2,000 กว่าเนี่ย ทั้งถ่ายทั้งใช้นะครับ แล้วทีนี้ว่าอาหารการกินน่ะ ไม่ได้ทำมาเพื่อถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ ก็คือถ่ายเสร็จแล้วก็คือซื้อมาเอามาทำอาหารกินนะครับ ซื้อเอามาแล้วมาทำอาหารกิน แล้วช่วงเวลาที่ถ่ายทำกินนะครับ ตอนที่ทำกินเนี่ย เราก็แกก็ใช้จุดนี้นะครับ ในการถ่ายนะครับ เห็นไหมครับว่าแกได้ประโยชน์ขึ้นมากมายเลยนะครับ หนึ่งได้อิ่มท้องนะครับ สองได้อิ่มท้องนะครับ สองคือในเนี้ยเราก็นะครับ แกก็ได้ทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมา พี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับว่าโซเชียลต่างๆนะครับ พวกอะไรนะ พวก YouTube นะครับ พวกเจ้าของนะครับ พวกเจ้าของ TikTok เจ้าของเฟซ เจ้าของอะไรพวกนี้นะครับ ว่าเขาไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะต้องเป็นคนรวยนะ คุณจะต้องแต่งตัวดีนะ คุณจะต้องมีการศึกษาที่สูงนะครับ คุณถึงจะมาทำคลิปมาอะไรได้นะครับ เขาไม่ได้ต้องการนะครับ พวกนี้นะครับ พวกเจ้าของสื่อเจ้าของอะไรพวกนี้เนี่ย เขาไม่ได้ต้องการว่าคุณจะต้องเป็นพวกคนไฮโซ ไม่ใช่นะครับ คือคุณจะเป็นใครก็ได้นะครับ คนไร้บ้านก็ได้นะครับ เพียงแค่ว่าคุณสามารถทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับ ยิ่งคนดูคุณมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น นี่ใจความหลักที่เขาต้องการนะครับ พี่น้องนะครับ เดิมทีนะครับ ผมเนี่ย ผมบอกให้นะครับว่าผมเนี่ยคิด ก่อนที่ผมจะได้มาเปิดช่อง ผมบอกเลยว่า ผมคิดนานมาก ผมคิดนะครับ คิดนานแล้วบอกว่าจะทำ จะทำนะครับ กว่าที่ผมจะได้เปิดช่องได้นะครับ ก็ผ่านระยะเวลาเนี่ย ช่วงที่ผมเริ่มคิดก็น่าจะประมาณ 2 ปีนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ทำตอนแรกๆก็เหมือนแบบไม่เต็มที่นะครับ นี่ครับ ผมทำไม่เต็มที่ก็คือ ผมว่า หลายๆคนก็น่าจะ มีความรู้สึกเหมือนผม นะครับ หลายๆคนตอนนี้น่าจะเหมือนผมตอนก่อนที่ผมจะ มาเปิดช่องนะครับ น่าจะมีความคิดเหมือนกัน การกระทำที่เหมือนกัน คืออะไรครับ คือว่าการที่ว่าหนึ่งเราขาดความกลัว นะครับ เราขาดความกล้า เรากลัว เราคิดมากไป นะครับ เราคิดมากไป เราคิดมากเกินไป คิดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรสารพัดสารเพ นะครับ เราจะทำอะไรยังไงนะครับ เราจะทำแบบเกี่ยวกับเรื่องไหนยังไง เนี่ยครับพี่น้องว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อช่องว่านานาสารพัน นานาของผมก็คือ ผมไม่เน้นว่าจะต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับว่าบางช่องใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดเขาทำเรื่องกีฬาเขาก็คือจะกีฬาอย่างเดียว บางช่องถ้าเป็นนักวิชาการก็วิชาการอย่างเดียว นะครับ แต่ของผมเนี่ย พี่น้องที่ ได้ติดตามผมมานะครับ ที่ได้เข้าดูผมเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีความหลากหลาย นะครับ เรื่องการเมืองบ้างเรื่องนะครับว่าเรื่องดราม่าต่างๆนะครับ เรื่องมีธรรมะบ้างอะไรบ้าง คือแล้วแต่นะครับว่า แล้วแต่ที่ผมจะเห็นอะไร แล้วแต่ที่ว่าผมจะหยิบยกอะไรมา บางสิ่งบางเรื่องก็ ขึ้นฟีดนะครับ บางช่วงก็ บางคลิปก็ drop นะครับ มันก็เป็นปกติ นะครับ บางช่องเนี่ยที่ผมดูเนี่ยนะครับ คนดูหลายล้านคน คนติดตามนะครับ หลายล้านแต่ว่ายอดวิวหลักพันก็มีนะครับ บางช่องนะครับว่าคนติดตาม 4-5 แสน คนดูหลักพันหลักหมื่นโอเคพี่น้องคือ พอผมได้สังเกตเห็นปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนมาดูเราหมด คือ ไม่จำเป็นครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่า อย่างบางคลิปใช่ไหมครับว่า บางคลิปเนี่ยของผมเนี่ยคนดูเป็นแสน นะครับ แต่คนตามผมยังไม่ถึงหมื่นเห็นไหมครับ มันก็กลับกันได้ มันก็เปลี่ยนกันได้ นะครับ
เฮ็ดส้มกับเขาตำบักหุ่งหลาน
คลิปนี้นะครับก็นะครับ พี่น้องผมก็จะขอพูดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องปลีกย่อยต่างๆนะครับ อีกเรื่องอื่นนะครับ เดี๋ยว เราค่อยมาว่ากันนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องผมก็ ขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าการทำคลิปของผมนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าไปหาข้อมูลนะครับ ผมไม่ได้แบบว่า ผมจะมานั่งอ่านนะครับ พี่น้อง คือ มีน้อยมากนะครับ คือถ้าแบบอ่านก็คือถ้าอ่านก็จะเป็นธรรมะ นอกนั้นนะครับ ก็คือพอผมเจอผมเห็นอะไรปุ๊บเนี่ย นั่นแหละครับ ก็คือว่าผมเล่นสดอย่างเดียวนะครับ ผมจะพูดตามความรู้สึกตามความคิดเห็นของผมนะครับ ผมจะด้นสดเลย มันก็อาจจะมีพูดตะกุกตะกักบ้าง ติดขัดบ้าง ขาดขาดเกินเกิน เพราะว่าอะไรครับ มันเป็นการด้นสดนะครับ ผมไม่มีว่ามานั่งเตรียมมานั่งอ่านให้มันไหลลื่นฟังลื่นหูนะครับ พี่น้องนะครับ ของผมมันเลยเป็นประมาณนี้นะครับ ผม ก็นะครับ ก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่คิดอยากจะทำช่องนะครับ หรืออยากจะเปิดเพจอะไรต่างๆนะครับ TikTok บ้างเฟซหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็นะครับ ก็อยากจะให้ดูพี่คนนี้นะครับ เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจในการทำนะครับ มันไม่จำเป็นเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรยังไง เจาะเรื่องเดียวไหมหรือมากมาย ไม่ มันไม่จำเป็นครับ เหมือนผมทำมาสัพเพเหระไปเรื่อยนะครับ ผมก็ทำตามภาษานะครับ คือทำเป็นรายได้เสริม ผมก็มีงานหลักของผมอยู่นะครับ ก็ได้บ้างนะครับ บางเดือนนะครับ บางเดือนก็ได้พอสมควรนะครับ บางเดือนก็ได้น้อย เราก็สะสมไปเรื่อยนะครับ ผมก็ทำงานไปด้วย มันก็เลยแบบไม่ได้เต็มที่กับเรื่องไอ้พวกนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดติดตาม ร่ำรวยทุกคนครับพี่น้อง ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ของสำคัญจะให้มันแซ่บนั่นล่ะ